เออ หนึ่งสองสามขอได้ ยกยกสองเออดีหนึ่งสองสามดีครับอีกรูปนะ หนึ่งสองสามดีครับขอเปลี่ยนท่ารำเปลี่ยนท่ารำเปลี่ยนท่ารำเออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดี
อ้อนหน่อยลำอ้อนหน่อยลำอ้อนอ้อนหน่อย อ่าอ้อนอ้อนนิดนึง
หนึ่งสองสาม
สายตา
หนึ่งสองสามดี
เขินยังไงเขินถ้าเขินยังไง ถ้าเราถ้าเขินได้ไหม
แบบ
ไปมาเมื่อเป็น
ประมาณอ่าประมาณแตะแตะเครื่องแต่ไกลประมาณนี้
มันไปเองบ่ได้บ่ได้อย่างนี้มามันไปเอง
ดีครับ
มองที่ข้อมือตัวเอง
อ่ามอง
เย็นเนาะ
ทีนี้มองมาที่ข้อมือข้อมือตัวเอง
มัน
ไม่ต้องก้มขนาดนั้น
มาแต่เริ่มต้นแล้วขึ้นจะมากัน
หนึ่งสองสามดีครับ
บ่แม่นบ่อยากบ่อยากให้เขาไกลบ่ได้เพราะว่าผมมันจะมันจะเห็นนะ
ขอขอ ขอเต็มตัว
พี่ขอยืนอย่างนี้ก่อนเอาส้นเท้าชิดกัน แล้วข้างนี้ที่ไม่ให้ แล้วคนนี้ก็ตั้งท่ารำ
อ่าตั้งท่าอ่าโอเคอ่าดีหนึ่ง
มั่นใจมั่นใจเชิดหน้าขึ้นนิดนึง
หนึ่งสองสาม
มองไปที่ไฟดวงนู้นครับเชิดหน้าขึ้น
โอเค
บ่ได้ว่าจะ
หนึ่งสองสามมือมือไปมือไปมือไปมือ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 รับไปหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมัน
โอเค ครับ
ไปแม่เข้าแม่แม่ ว่างเสียบว่างเสียบ